ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อนจิตใจอาวณนถึงตอนแม่นั้นลำเค็นสิ้นสวยสักพืน้นเสื้อตัวงามบอกเคยได้เห็นเลี้ยงลูกบนทางลำเค็น ลูกเห็นแม่เหนื่อยมาพออยู่ก็ท้อมอสารก่อเพื่อแม่ทุกอย่างทำงานรับจ้างหาทางสร้างฝันวันรอนดายเงินบาทใดอย่ารอให้แม่ต้องเอ่ยขอ ส่งรายเดือนมารอคงพอให้แม่สบายพาสินพื้นใหม่ถูกใจซื้อมาชา้หน่อยอาหารอร่อย ถูกปากแม่ย้ามใจงานหนักงานเบาจ้างใครเขาทำแทนก็ได้เก็บแรลงไว้กอดลูกชายในวันที่กลับคืนนาะลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน สิ่งใดบันทอทนปล่อยวางเสียบางเถิดนาลูกเสียเหงื่อไปก็บอเสียได้อดอกน้าแมจาขอเพียงวันลูกคืนนาได้เห็นแม่มีสุขใจ